วิดีโอนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับสำหรับผู้ชมขาประจำคือผมชอบเกม Rider Republic ของค่าย Ubisoft ว่ะจากเท่าที่ลอง beta มานะครับ เฮ้ยนี่ Lockon Starfish ชอบเกมของ Ubisoft เหรอวะนั่นสิครับขนาดผมยังแปลกใจเลย ก่อนอื่นเลยนะครับวิดีโอนี้ไม่มีสคริปต์ที่ชัดเจนคือมันจะมีแต่หัวข้อที่ผมคิดว่าอยากจะพูดถึงเฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าผมพูดติดขัดหรือว่าพูดวกวนเรื่องไหนก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมลองเล่น beta ช่วงตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมอยากทำนานแล้วนะครับแต่ว่ามันมีอะไรมาขัดขวางตลอดเลยก็เลยคิดว่าทำซะหน่อยก็ไม่เสียหายอะไร สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ Rider Republic เป็นเกมแนว e-sport เป็นเกมแนว e-sport what the fuck Rider Republic ก็จะเป็นเกมแนว Extreme Sport นะครับที่จะมีกีฬาหลากหลายประเภทให้สามารถเลือกเล่นได้แล้วก็สามารถสลับเปลี่ยนได้อย่างอิสระเลยตั้งแต่พวก Wingsuit Rocket Wing Snowboard Ski แล้วที่ผมชอบมากที่สุดก็คือMountain Bike นะครับ คือผมเป็นแฟนเกม Downhill Domination สมัยเครื่อง Play 2ซึ่งหลายๆคนถ้ามีอายุหน่อยก็น่าจะเคยเล่นมา ผมก็อยากจะพูดถึงส่วนต่างๆนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า beta เนี่ยเฮ้ยเจ๋งกว่าที่คิดไว้มากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยสนใจเกมของ Ubisoft เท่าไหร่ สาเหตุถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็คือเมื่อปี 2016 เนี่ยผมเลิกเล่นเกมของ Ubisoft ไปเลยเกมใหม่ Triple A ของ Ubisoft เพราะว่า The Division นะครับมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนโดนหักหลังมากๆกับการซื้อเกมที่โดนโฆษณาไว้มากเกินจริงแล้วพอได้มาแม่งไม่เจ๋งเท่าที่ควร แต่ Rider Republic เท่าที่ผมลอง beta นะครับเขาเปิดให้ลองเล่นเยอะมากเลยแล้วก็เรียกได้ว่าผมคาดหวังต่ำแล้วกันแต่ว่ามันได้กลับมาเกินคาดและดีมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย gameplay หลักๆก็จะเป็นแนว arcade นะครับแต่ว่าก็จะมีความสมจริงปนอยู่บ้างคือเวลาเลี้ยวอะไรแบบนี้ก็ต้องมีการแบบลดความเร็วแตะเบรกอะไรพวกนี้สมจริงมากกว่าพวกเกมอย่าง Downhill เยอะ พอเริ่มเกมมาผู้เล่นก็จะได้สร้างตัวละครนะครับซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆเกมแนว Open World สมัยนี้ก็คือเราจะเป็นพวกแบบเหมือนกับดาวเด่นแต่ก็เสือกเป็นใบ้นะครับใน cutscene จะพูดไม่ได้ ซึ่งเกมนี้ก็จะมี Hub Area นะครับให้ผู้เล่นเนี่ยมาสังสรรค์กันเป็นส่วนกลางแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆให้สามารถเข้าถึงได้รวมไปถึงพวกร้านค้าต่างๆด้วย เนื่องจากเกมนี้นะครับมันมีกีฬาหลากหลายประเภทให้เล่นมากเลยมันก็เลยต้องมีแบบพวกการสอนเล่นที่เยอะหน่อยคือกว่าจะจบ tutorial 100% นี้ก็ปาไปเกือบชั่วโมงได้นะครับสำหรับผมแต่ tutorial ถ้าเทียบกับเกมแนว RPG ก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากนั้นผู้เล่นก็จะสามารถสำรวจโลกขนาดใหญ่นะครับที่เปิดกว้างมากๆได้อย่างอิสระเลย คือเท่าที่ผมลองสำรวจมาเนี่ยภูมิประเทศนี้จะมีหลากหลายมากเลยนะครับตั้งแต่หิมะทะเลทรายภูเขาไปยันป่าเลย ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะออกแบบมาให้เหมาะกับกีฬาทุกประเภทด้วยที่อยู่ในเกม คือเอาจริงๆนะครับช่วงชั่วโมงแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยผมเกือบจะด่าว่าเกมแม่งกากมากแล้วด้วยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าผมแบบคาดหวังว่ามันจะเป็น downhill เกมต่อไปแต่ว่า มันมี gameplay ที่แตกต่างออกไปพอสมควรเลยแต่พอผมเข้าใจว่ามันเล่นยังไงแล้วก็ยอมรับว่า Rider Republic เป็นเกมแบบไหนเนี่ย มันเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยครับ สิ่งที่ทำให้ Open World ของเกมนี้ work กว่าเกมอื่นของ Ubisoft ก็คือ เราสามารถสลับไปมาระหว่างกีฬาต่างๆ ได้อย่างอิสระอย่างที่ผมบอกไป อย่างเช่นถ้าเป็นโซนภูเขาหิมะนะครับ การปั่นจักรยานลงภูเขาหิมะมันจะช้ากว่าการใช้พวกสโนว์บอร์ดหรือสกี แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นทางเรียบหรือเป็นทางดินเนี่ยจักรยานเสือภูเขาจะเป็นอะไรที่ดีมาก นอกจากนี้นะครับผู้เล่นก็ยังสามารถสลับกระโดดลงหน้าผาแล้วก็ปรับเป็น Jet Wing ได้เลยรู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็น Iron Man มากๆ จุดนี้แหละครับที่เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้แม่งใช้ได้เลยแล้วมีความหลากหลายที่แปลกใหม่กว่าเกม Ubisoft ทั่วไปนะครับที่ต้องเดินไปแล้วมึงก็หาหอคอยพอมึงหาหอคอยมึงก็เปิดแผนที่ ผมก็ยังไม่ได้สำรวจมากพอนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Ubisoft จะทำแบบนี้กับ Rider Republic ด้วยหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นยังไม่รู้สึกอะไรนะ เปลี่ยนมาพูดถึงหัวใจหลักของเกมนี้ดีกว่านะครับก็คือกีฬาแต่ละประเภทนั่นเอง ผมก็ลองเล่นอีเวนต์ต่างๆไปหลายประเภทนะครับแต่ก็ยังไม่ครบเท่าไหร่ ขอเริ่มจากสกีกับสโนว์บอร์ดก่อนเลย พวกนี้จะเป็นเน้นแบบเล่นท่านะครับ เป็นไม่ได้เน้นความเร็วเท่าไหร่ ผู้เล่นสามารถเล่นได้มีสไตล์มากขึ้นเท่าไหร่ point ที่ออกมาตอนท้ายก่อนเข้าเส้นชัยเนี่ยก็จะทำให้ผู้เล่นชนะไปนะครับ โดยส่วนตัวผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ว่าก็สนุกใช้ได้เหมือนกันไอการเล่น trick นี่จะมี 2 แบบให้เลือกนะครับ คือมันจะมี controller type A กับ type B มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมเลือก type A ไปก็คือจะกดปุ่มพวก A B X Y อะไรพวกนั้นนะครับเพื่อกระโดด แล้วกดอีกครั้งเพื่อหมุนกลางอากาศอะไรแบบนั้น ซึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับใช้ analog stick ด้านที่คุมกล้องนะครับ เป็นการคุมท่าแทน คือที่ผมไม่เลือกเล่นแบบนั้นเพราะว่าการตัดการควบคุมมุมกล้องออกไปนี่เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับในเกมยุคใหม่ คือมันอยู่ในขั้นที่เรียกว่า easy to learn แต่ว่า hard to master นะครับ ก็คือต้องใช้เวลาในการเล่นถึงจะเล่นออกมาได้ดูดีทุกท่า แล้วก็แบบกะรอบจังหวะหมุนให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดหมุนเกินหรือหมุนขาดไปครึ่งรอบเนี่ยเวลาลงพื้นก็จะหน้าฟาดพื้น ต่อไปก็จะเป็นแนว Extreme Sport กลางอากาศนะครับ อย่าง Wingsuit กับ Rocket Wing อันนี้ถึงจะคล้ายกันแต่ว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ Rocket Wing จะสามารถบินไปได้อย่างอิสระ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแข่งกันด้วยความเร็วผ่านไอ้วงแหวนต่างๆ คือผมคิดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ในการควบคุมนะครับ แต่ว่าถ้าจะ master นี่ก็คือต้องเลี้ยวให้วงแคบที่สุดแล้วก็ใกล้กับไอตัววงแหวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่กลับกันเลยครับ Wingsuit เนี่ยจะให้ผู้เล่นเนี่ยบินเข้าไปใกล้กับสิ่งกีดขวางหรือว่าพื้นมากที่สุด เพื่อเก็บ point ก่อนเข้าเส้นชัยนะครับ ผู้เล่นก็ต้องกะความสูงให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็บินเฉี่ยวต้นไม้เฉี่ยวพื้นเฉี่ยวก้อนหินเพื่อให้ได้สกอร์มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งอยู่ใกล้พื้นนานขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ point มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเป็นกีฬาที่ผมชอบมากกว่า Rocket Wing เยอะเลยเพราะว่ามันตื่นเต้นอะเนื่องจากถ้าร่อนไม่ถูกต้องนะครับ เราก็จะชนพื้นแล้วก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะพูดถึงระบบการ restart เวลาล้มอีกทีทีหลังนะครับ และกีฬาสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึง และเป็นกีฬาที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ Mountain Bike นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานเสือภูเขาเน้น downhill เป็นหลักเลย นอกจากการปั่นให้เร็วเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยก็จะมีการเล่นท่าระหว่างนั้นด้วย ผมคิดว่ามันเป็นกีฬาหลักของเกมนี้เลยนะครับ คือสภาพด่านต่างๆเนี่ยออกแบบเป็นหลักคือสามารถปั่นจักรยานได้ทุกที่เลย ในด้านของการควบคุมนี่ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือจะเป็น arcade เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็มีความสมจริงมากกว่าเกมอย่าง Downhill Domination คือระหว่างเลี้ยวถ้าเกิดความเร็วมากเกินไปก็ต้องมีการแตะเบรกเพื่อให้สามารถโค้งในวงแคบขึ้นได้ มีการใช้ skill มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เรื่องเล่นท่าก็ถึงจะไม่ละเอียดเท่ากับพวกสกีกับสโนว์บอร์ดแต่ว่าผมก็ยังลองเล่นไม่หมดนะครับ แต่เท่าที่ลองมาก็ยังไม่ master เท่าไหร่ คิดว่าถ้าเกิดเล่นจนชินแล้วเนี่ยแม่งคงเจ๋งน่าดูเวลาโดดก็เล่นท่าไปด้วย คือในโลกของ Rider Republic ก็จะมีอีเวนต์ต่างๆให้เล่นนะครับ อย่างเช่นพวก Trick Battle หรืออะไรพวกนั้น แล้วก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ที่สุ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆด้วย คือถ้าผู้เล่นดูในแผนที่เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีผู้เล่นเป็นพันๆคนเลย แต่จริงๆแล้วนะครับพวกนี้มันไม่ใช่ผู้เล่น คือผมชอบวิธีการนี้ของ Rider Republic มากเลย ถึงมันจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่นะขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นเงาของผู้เล่นที่เคยผ่านเส้นทางนั้น ลองนึกภาพว่าเราล็อกอินเมื่อประมาณ 2 วันก่อน มันก็จะเก็บเหมือนกับ Data ว่าเราไปตรงไหนมาบ้าง แล้วก็เอาไปเล่นในเกมของผู้เล่นคนอื่น ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่ออนไลน์อยู่เนี่ยจะมีชื่อสีทองแล้วก็มีตานี้อยู่ ซึ่งก็เป็นการแยกจากผู้เล่นที่เป็น ghost เฉยๆ ผมชอบไอเดียนี้มากกว่าการใช้ AI หรือว่าอะไรพวกนั้นในการทำให้โลกมันดูรู้สึกเหมือนมีชีวิตชีวาแล้วก็สมจริงมากขึ้น คือเราจะเห็นคนทำอะไรสุ่มๆ random random แล้วก็ล้ม รู้สึกเหมือนกับมันเป็นผู้เล่นจริงๆอะ ส่วนในด้านของอีเวนต์แปลกๆ เกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมลองมาใน beta ก็จะมีพวกแบบแต่งชุดเป็นไดโนเสาร์แล้วก็แบบปั่นจักรยานเสือภูเขาสู้กันอะไรแบบนั้น บางอันก็เป็นยีราฟแล้วก็พยายามแข่งกันเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุด แล้วก็จะมีพวกแบบขี่จักรยานเจ็ตรวมไปถึงปั่นจักรยานแข่งกันส่งพิซซ่าในเขตเมืองด้วย คือผมเชื่อว่าในเกมจริงจะมีอีเวนท์ที่มันรู้สึกบ้าบอมากกว่านี้แน่นอน พอผู้เล่นเล่นจบอีเวนต์แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีการโชว์ของอัปเกรดนะครับแล้วก็ปลดล็อกของต่างๆ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่อุปกรณ์ใหม่ที่ดีขึ้น รวมไปถึง cosmetic อัปเกรดต่างๆด้วย อันนี้แหละครับที่ผมรู้สึกเป็นห่วงเกมนี้อยู่นิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะพูดถึงทีหลังเพราะว่ามันอาจจะมีการ pay to win เข้ามาได้ คือถึงโดยรวมผมจะชอบเกมนี้มากกว่าที่คิดไว้มาก แต่ก็มีส่วนที่ผมคิดว่ามันควรปรับปรุงหรือว่าไม่ชอบอยู่เยอะเหมือนกัน ในส่วนของเรื่องทั่วไปนะครับ Rider Republic ถือว่าเป็นเกมที่มีระบบ accessibility หรือว่าการเข้าถึงของคนหลายระดับเนี่ยดีพอสมควรเลย คือพอเข้าเกมมานะครับ default setting ของมันเนี่ย คือจะมีเสียงอธิบายเมนูทุกอันนะครับ เป็นเสียงเหมือนกับเสียงพูดจาก Google Translate เป็นเสียงหุ่นยนต์อะไรแบบนั้น เพื่อให้คนพิการเนี่ยสามารถรู้ว่าอยู่เมนูไหน ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ รวมไปถึงเรื่อง performance อันนี้เวอร์ชัน PC ผมเล่นบนคอมที่ CPU ค่อนข้างเก่า ถือว่า performance ไม่เลวเลย แต่ถึงจะปรับสุดก็ยังไม่สามารถรักษา 60 fps นิ่ง ๆ ไว้ได้ อันนี้ก็ถ้าใครมีคอมเก่าหน่อยก็ระวังไว้ด้วยละกัน คอมผมก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ คือถ้าไม่ซีเรียสมากก็คือเล่นได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่อง FPS นี่ก็ต้องใช้คอมที่มันดีหน่อยนะครับ โอเค ถึงโดยรวมเนี่ยผมอาจจะชอบเกมนี้มากกว่าที่คิดไว้มากเลย แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ผมคิดว่ามันควรปรับปรุงหรือว่าผมไม่ชอบเลยล่ะ อย่างเช่นวิธีการเล่าเนื้อเรื่องนะครับ มันจะเล่าผ่าน cutscene ต่างๆ ซึ่งก็จะมีตัวละครในเกมที่แบบผมรู้สึกว่ามัน cringe ครับ แต่ก็เห็นหลายคนเนี่ยชอบ cutscene แนวนี้บอกว่ามันตลกดี ในด้านของ gameplay นะครับคือมันมีส่วนที่ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเกมเนี้ยเล่นได้สนุกมากเลยถ้าเกิดอยู่ในพวกด่านที่มันเปิดกว้างนะครับอย่างเช่นการปั่นลงภูเขาเร็วๆหรือไม่ก็เป็นด่านที่มีพื้นที่พอสมควร แต่พอเป็น Challenge Course หรือว่าพวกแบบด่านที่ต้องเน้นความแม่นยำสูงๆซึ่งก็เป็นด่านแรกๆนะครับที่ผมเล่นในชั่วโมงแรกของเกมนี้ แม่งทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่าการควบคุมเนี่ยมันไม่ตอบสนองดีเท่าที่ควร ที่เห็นจาก gameplay เนี่ยคือถ้าเห็นว่าผมกระโดดได้แม่นยำหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วครับ คือลองเล่นดูเองได้ครับมันยากกว่าที่เห็นมาก อีกอย่างคือไอ้ระบบตรวจจับการชนของเกมเนี่ยนะครับบางทีผมคิดว่ามัน random มากเกินไปหน่อย บางทีชนต้นไม้แม่งก็ทะลุไปเลยบางทีชนอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆเราก็ล้มเฉย บางทีจักรยานไปติดระหว่าง ramp นะครับซึ่งถ้าเป็นเกมแนว arcade มากๆเขาก็จะแบบเหมือนกับอนุโลมให้เราผ่านไปเฉยๆซึ่งจากใน footage เนี่ยบางทีผมจะติดอยู่ระหว่างกลางของ ramp นะครับแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ต้องกดย้อนซึ่งไอ้ระบบกดย้อนเนี่ยแม่งก็ไม่ค่อยตอบสนองดีเท่าที่ควร เวลาล้มเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับคือพยายามกดปุ่มปุ่มหนึ่งเพื่อให้ลุกขึ้นมาทันที แต่จะมีอีกปุ่มนะครับเป็นปุ่ม L1 หรือบน Xbox ก็จะเป็น LB นะครับที่จะสามารถกดแล้วย้อนกลับไปช่วงที่เราต้องการได้คล้ายๆกับเกมอย่าง Forza Horizon ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยผมคิดว่ามันไม่ตอบสนองเร็วเท่าที่ควรหรือดีเท่าที่ควรเพราะว่าเราจะเสียเวลามากเลย คือถ้าขับออกเส้นทางทีนึงก็แทบเรียกได้ว่าแพ้การแข่งแน่นอนอะไรแบบนั้น ส่วนต่อไปที่ผมไม่ชอบก็คือตัวเลือกในการสร้างตัวละครนะครับถือว่ามีน้อยมากเลยทำให้ผมนึกถึงเกมอย่าง The Division ภาคแรกเลย คือผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน beta แต่ตอนผมเล่น beta ของเกม The Division เนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยตัวเลือกมันน้อยเพราะมันเป็น beta มั้งแต่ปรากฏว่าในเกมจริงแม่งก็มีเท่ากันเนี่ยแหละ ผมก็หวังว่าจะมีให้เลือกเยอะกว่านี้ในเกมที่เน้นการตกแต่งตัวละครมากขนาดนี้ คือเกมนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่ผมคิดทั้งหมดแต่ก็ถือว่าดีกว่าที่ผมคิดไว้มากคือผมว่ามันเหมาะกับการเล่นวันละรอบแล้วก็เลิกหรือไม่ก็ไปสำรวจโลกกับเพื่อนๆด้วยจักรยานหรือไม่ก็ด้วย wingsuit อะไรพวกนั้น แต่ถ้าถามว่าผมจะซื้อมาเล่นไหมคำตอบของผมก็ยังเหมือนเดิมครับคือผมอยากรอให้ Ubisoft แก้ตัวก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเกมใหม่ของ Ubisoft มาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว ถ้าสามารถแก้ตัวได้ในเกมเวอร์ชันรีเมคของ Prince of Persia ที่จะออกปีหน้าเนี่ยผมอาจจะกลับมาซื้อเกมของ Ubisoft อีกครั้ง แถมถ้าคิดว่าผมจะยอมเสียเงินซื้อเกมอื่นช่วงที่เกม Battlefield 2042 กำลังจะออกเนี่ย คิดผิดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดมีคนจาก Ubisoft Thailand เนี่ยจะใจดีส่งโค้ดเกมให้ผมเล่นเนี่ยอันนี้ผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะเล่นพักใหญ่ๆแล้วค่อยกลับมารีวิวแบบละเอียดทีหลัง เพราะผมคิดว่าเกมนี้นะครับมีศักยภาพน่าจับตามอง แล้วมันคงน่าเสียดายนะครับถ้าหลายคนจะมองข้ามเกมนี้เพราะว่าเบื่อเกมแนว Open World ของ Ubisoft เฉยๆคือผมอยากให้มีเกมแนวจักรยาน Mountain Bike มากขึ้นเนี่ยแหละและมาทำวิดีโอแนวนี้ถึง beta มันจะจบไปเป็นเดือนแล้วก็เหอะ ถ้าเกิดมีคนจาก Ubisoft Thailand ดูอยู่แล้วก็ นอกจากนี้นะครับหลังจากเล่นเกม Rider Republic Beta ไปเนี่ยมันก็จุดประกายความสนใจของผมเกี่ยวกับจักรยานเสือภูเขาอีกครั้ง จนผมได้ไปเจอกับยูทูบเบอร์เกี่ยวกับ Mountain Bike เนี่ยเจ๋งๆหลายช่องเลย สรุปคือถ้าใครสนใจเกมแนว Extreme Sport เนี่ยผมแนะนำให้ลองเกมนี้ โดยเกม Rider Republic เนี่ยจะวางจำหน่ายวันที่ 28 ตุลาคมนี้สำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S PC Google Stadia และ Amazon Luna ครับ
愛し愛されて繋いだ君との距離は縮まる。まだ見えないものを見つけるために笑ってはしゃいでパラノイアパラノイア。